ช่างร้ายเหลือ บทที่ 13 พาร์ท 2รอฝังร่างอาจารย์งั้นหรือ เจ้ากำลังเร่งวันเร่งคืนให้อาจารย์ไปแดนสุขาวดีอยู่หรือไร เพื่อที่เจ้าจะได้มีอิสระทำตัวเหลวไหลยั่วยวนคนไปทั่วสินะ วันนี้ไปลี่ชิงใส่ชุดจิ้งจอกสีขาวทั้งตัว เส้นผมยาวสลวยปล่อยสยาย ศีรษะประดับด้วยปิ่นหยกขาวอันหนึ่ง มองดูแล้วช่างสง่างามมากด้วยอำนาจวาสนาและบารมีสูงส่ง แต่ละครั้งที่เขาปรากฏตัว ก็มักจะมีเครื่องประดับอัญมณีล้ำค่าอยู่ด้วยเสมอ โดยเฉพาะที่ใบหูขาวสะอาด จะประดับด้วยต่างหูสีแดงประหลาดอยู่เป็นประจำ ชุดยาสีขาวพลิ้วไหวตามแรงลมดูยุ่งเหยิง แต่เมื่ออยู่บนร่างของปีศาจ 9,000 ปีตนนี้ กลับดูสวยงามจนไม่อาจถอนสายตาได้ ศิษย์หมายความว่าจะมีอายุยืนยาวได้อยู่ดูแลท่านในยามแก่เฒ่า เพื่อจะได้ทำหน้าที่ศิษย์กตัญญูเจ้าค่ะ ซี่หลิงมัวพลิกลิ้นอย่างไม่อาย ไปลี่ชิงเดินเข้ามา ยกร่างหมดสติของซื่อหลิวเฟิง โยนข้ามห้องโถงไปอย่างไม่ปราณี ซี่หลิงมัวทำได้เพียงมองดูร่างของสามีลอยกระแทกทั้งตู้ โต๊ะและตกกระแทกพื้นเสียงดังอย่างนึกสงสาร มองดูก็รู้ว่าจะต้องเจ็บมากแน่ คราวก่อนที่ซื่อหลิวเฟิงรู้สึกเจ็บแปบไปทั่วทั้งตัว ก็เพราะเขาถูกทิ้งให้นอนอยู่บนพื้นทั้งคืน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะนึกสงสัยบ้างไหมว่าอาการเจ็บนี้เกิดจากอะไร หลังจากโยนซื่อหลิวเฟิงออกไปให้พ้นสายตาแล้ว ไปลี่ชิงก็นั่งลงบนเตียง แล้วจับปลายคางของศิษย์รักเชิดขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มมีเล่ห์ใน คนที่อยากจะฝังร่างข้าในวันสุดท้ายของชีวิตนั้นมีมากมาย หากศิษย์รักอยากเป็นศิษย์กตัญญูก็ดูแลปฏิบัติอาจารย์ให้ดี คำพูดนี้ชี้ชัดทำให้คนที่อยากเป็นศิษย์กตัญญูใบหน้าแดงก่ำขึ้นทันที ช่างเถอะ นางย่อมไม่อาจเทียบความไร้ยางอายกับปีศาจ 9,000 ปีตนนี้ได้อยู่แล้ว อาจารย์วันหน้าท่านคงไม่อาจมาหาข้าที่นี่ได้ตามอำเภอใจแล้ว ตีสามีข้าให้สลบเช่นนี้ได้ เพราะไม่มีกำแพงใดที่มีลมพัดผ่านไม่ได้ หากพลาดถูกคนพบเห็น ไปลี่ชิงทิ้งตัวนอนลงบนเตียงอย่างไม่ยีระ แล้วซุกมือเย็นเข้าใต้ผ้าห่มอุ่นอย่างไม่เกรงใจ ใครตาดีนักก็ฆ่าทิ้งให้หมด แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว แต่ถ้าอาจารย์เห็นศิษย์รักเข้าคลออยู่กับตัวอัปลักษณ์ซื่อหลิวเฟิงอีก อาจารย์จะทำให้บุรุษทั้งหมดในตำหนักเตออองกลายเป็นขันทีไปซะ ซีเหลียงมัวพูดไม่ออก คนผู้นี้จองหองในอำนาจจนไร้หนทางเยียวยา นางล้อเล่นแต่เขาเอาจริง อาจารย์ วันนี้ลูกศิษย์ถูกลมหนาว รู้สึกใครจะจับไข้เกรงว่าจะปฏิบัติท่านได้ไม่ดี ตอนนี้ยิ่งดึกลมยิ่งหนาวก็ยิ่งพัดแรง อาจารย์กลับไปพักผ่อนที่ตำหนักของท่านดีไหมเจ้าคะ วันพรุ่งนี้ท่านต้องออกว่าราชการตอนเช้าในท้องพระโรงอีกไม่ใช่หรือ ขณะที่นางพูด มือของเจ้าปีศาจตนนี้ก็ลูบคลำไปทั่วทั้งตัวของนางอย่างไร้ยางอาย ไปลี่ชิงทำราวกับไม่ได้ยินที่หญิงสาวพูด ไม่เลว มีกลิ่นหอมนุ่มนิ่ม ละเมียดละไม อ่อนเหมือนไร้กระดูก มองไม่เห็นเช่นนี้ก็ให้รสชาติพิเศษแปลกไปจากที่เห็นจริงๆ เดี๋ยวถึงเวลาให้เสี่ยวเซิ่งจือ พระ9,000 ปีท่านฟังข้าก่อนได้หรือไม่ มือชั่วเหมือนเจ้าของกำลังลูบคลำบีบเคล้นไปทั่วร่างจนใบหน้าหญิงสาวขาวซีดสลับแดงก่ำ นางกัดฟันกรอดอย่างแค้นใจ นางสาบานในใจอย่างดุเดือด ก่อนจะยึดจับมือนั้นไว้แน่น ต้องมีสักวันที่ข้าจะทำให้เจ้าต้องเป็นฝ่ายถูกบีบบังคับเช่นนี้บ้าง ไปลี่ชิงถอนมือออกอย่างเชื่องช้าพลางถอนหายใจอย่างเสียดาย อาจารย์ขอสั่ง แม้เจ้าจะเป็นสะใภ้ตำหนักเตออ๋อง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงจัดการเรื่องในตำหนักนี้ให้มากนัก ที่สำคัญที่สุดคือจงจับตาดูจิ้งกัวกงทางโน้นไว้ให้ดี ซี่เหลียงมั่วขมวดคิ้วแน่นเพราะคิดตามไม่ทัน ที่จู่ๆอีกฝ่ายก็เปลี่ยนเรื่อง นานครู่หนึ่งก็เอ่ยถาม คราวก่อนอาจารย์สั่งให้ศิษย์ใกล้ชิดบิดา ตอนนี้จะว่าไปศิษย์ก็สามารถแทนที่ซี่เหลียงเซียน และซี่เหลียงตาในใจเขาได้แล้ว ท่านต้องการให้ศิษย์ทำอะไรอีกหรือ เรื่องนี้นางก็เคยนึกสงสัยอยู่เช่นกัน ทำได้ดี ในเมื่อเจ้าทำเรื่องนี้สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็จงทำที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งให้สำเร็จด้วย อาจารย์ต้องการให้เจ้าค้นหาป้ายคำสั่งชิ้นหนึ่งจากจิ้งกัวกง บนป้ายนั้นมีสัญลักษณ์ประจำตระกูลหลานของท่านแม่ทัพใหญ่หลาน ป้ายนี้เป็นป้ายพระราชทานจากฮ่องเต้องค์ก่อน ลือกันว่าป้ายนี้สามารถใช้ควบคุมทหารได้ทั้งใต้หล้า อาจารย์ ท่านคิดจะควบคุมทหารทั้งหมดในราชสำนักหรือ ซี่เหลียงมั่วมองเขาด้วยความตื่นตะลึง แต่นางก็ยังรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกประหลาดอยู่ ป้ายอันเดียวสามารถควบคุมทหารทั้งใต้หล้าได้ เรื่องนี้ไม่เล่าลือเกินจริงไปหน่อยหรือ ขนาดลัญจกรของฮ่องเต้ยังมี2อัน แล้วแต่ละกองทัพก็มีป้ายคำสั่งประจำกองทัพไม่เหมือนกัน แล้วป้ายนี้ ที่เจ้าพูดมาก็ไม่ผิด ป้ายคำสั่งที่สามารถควบคุมทหารทั้งใต้หล้าได้ ชิ้นนี้เป็นเรื่องเล่าที่ไม่เคยมีใครเห็นป้ายจริง บางก็บอกว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์บางอย่าง แต่พอเรื่องนี้เล่าลือกันมานาน และเพราะอำนาจของป้ายที่ไม่อาจมองข้าม จึงมีหลายคนที่ต้องการมันไว้ในครอบครอง ซี่เหลียงโม่คิดถึงคำถามของซื่อหลิวเฟิงวันนี้ ก็เหยียดยิ้มออกมา มิน่าเล่า ทั้งซื่อหลิวเฟิงและพ่อบ้านฉินถึงได้ร้อนรนกันนัก ถ้าป้ายลึกลับนั้นสามารถควบคุมทหารทั้งใต้หล้าได้จริง คนที่ควรมีไว้ในครอบครองก็สมควรต้องเป็นฮ่องเต้ไม่ใช่หรือ แต่ฮ่องเต้องค์ก่อนก็ตายไปนานแล้ว แม่ทัพนายกองแต่ละหน่วยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป พวกเขาเอาอะไรมาเชื่อว่าป้ายอันเดียวจะทำให้ทหารทั้งแคว้นยอมเชื่อฟังคำสั่ง ไปลี่ชิงเหยียดยิ้มหยัน ทุกคนบนโลกนี้ล้วนแสวงหาอำนาจ ป้ายคำสั่งนี้แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่แม่ทัพใหญ่หลานเคยเป็นคนใช้มันนั่นเป็นเรื่องจริง ตอนที่ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ก็หวังได้ป้ายนี้ไว้ในครอบครองเช่นกัน หรือจะพูดให้ถูกก็คือเขาเรียกป้ายนี้กลับคืน ฮ่องเต้ต้องการป้ายนี้ เขาเรียกคืนป้ายคำสั่งตระกูลหลาน ซี่เหลียงมัวคิดทบทวนอย่างรวดเร็วพลันสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นตื่นตะลึง หรือว่าที่ตระกูลหลานล่มสลายกับเรื่องที่หลานหลิงถอนตัวออกจากราชสำนัก เป็นเพราะป้ายคำสั่งนี้ ไปลี่ชิงไม่ตอบ เขาขยับเสื้อไปมา เสื้อตัวนี้แย่จริง ใส่แล้วรู้สึกร้อนไปหน่อย ในใจหญิงสาวก้นด่าเขายาวเหยียด แต่ใบหน้ายังประดับรอยยิ้ม สองมือจัดการถอดเสื้อออกให้เขา เพียงเท่านี้เจ้าปีศาจ 9,000 ปีก็พยักหน้าอย่างถูกใจ สมแล้วที่เป็นศิษย์รักของอาจารย์ จากนั้นเขาก็เอ่ยต่อ แม่ทัพหลานอยู่ในสนามรบเกือบทั้งชีวิต ที่วางไม่ลงนอกจากหลานหลิงที่เป็นบุตรสาวแล้วก็ยังมีป้ายคำสั่งนี้ ที่ร่วมออกศึกกับเขามานับร้อยนับพันครั้ง ฮ่องเต้องค์ก่อนไว้ใจแม่ทัพหลานมาก ก่อนสวรรคตยังฝากฝังให้แม่ทัพหลานดูแลฮ่องเต้องค์ใหม่ แม่ทัพหลานซาบซึ้งในความเชื่อใจและเกียรติที่ได้รับมาก เขาไม่เคยใช้ป้ายคำสั่งนี้เพื่อการอื่นเลย เมื่อฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เขาก็มอบป้ายนี้กลับคืน ไปลี่ชิงเงียบไป แววตาที่เคยเป็นประกายเจ้าเล่ห์มีเสน่ห์มีแววหม่นหมองวูบหนึ่ง แต่ฮ่องเต้องค์นี้หูเบา เชื่อลมปากใครก็ไม่รู้ แล้วบอกว่าป้ายคำสั่งนั้นเป็นของปลอม แม่ทัพหลานเก็บซ่อนป้ายจริงไว้ นี่คือสาเหตุที่ตระกูลหลานล่มสลายเพียงแค่ข้ามคืน ซี่เหลียงมัวนิ่งเงียบฟังอย่างตั้งใจ พอนำเสื้อคลุมตัวนอกของไปลี่ชิงไปแขวนไว้ที่ตะขอรูปมัจฉาขลิบทองเสร็จแล้ว ก็วิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล นี่คือสัจธรรม แม่ทัพใหญ่หลานเชี่ยวชาญการศึกแต่อ่อนด้อยเรื่องการอ่านใจคน ถ้าเขาอ่านสถานการณ์ตอนนั้นได้ชัดเจน ก็คงไม่เดินไปติดกับดักง่ายทำให้เสียชื่อแม่ทัพใหญ่ เรื่องราวเหล่านี้ก็มีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ตั้งมากมาย เมื่ออ่านสถานการณ์ไม่กระจ่าง ยอมคาดเดาจิตใจฮ่องเต้ผิดพลาด สุดท้ายก็ต้องมีจุดจบเช่นนี้ ความสุขุมนิ่งสงบของซี่เหลียงมัวทำให้ไปลี่ชิงประหลาดใจ เขาพิจารณานางอย่างละเอียด มองไม่ออกเลยว่าเจ้าเป็นคนสนใจอ่านประวัติศาสตร์ด้วย นี่เจ้าไม่คิดแค้นบ้างหรือไร ถ้าไม่ใช่เพราะฮ่องเต้ตระกูลหลานก็จะไม่ล่มสลาย เจ้าก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในจวนนั้นเป็น10 ปี วันนี้เจ้าก็จะได้เป็นคุณหนูตระกูลใหญ่และสูงส่ง มีชีวิตที่สุขสบาย สูงส่งและสุขสบาย หรือตอนนี้ข้าไม่สูงส่งสุขสบาย หากข้าเป็นคุณหนูผู้งดงาม เป็นเอกในแว่นแคว้นเหมือนน้องสี่ของข้า10 กว่าปีก่อน อาศัยอำนาจของตระกูลปกป้องให้สูงส่งสุขสบาย วันหน้าคงต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในชนบททุรกันดาร กลายเป็นหญิงโง่เง่าและขาดสติ ถ้าเช่นนั้นข้ายอมเริ่มต้นใช้ชีวิตที่ลำบากเพื่อความสูงส่งในวันนี้ดีกว่า ตอนนี้นางก็สามารถเดินสู่จุดสูงส่ง มีชีวิตสุขสบายโดยไม่ต้องอาศัยบารมีตระกูล ช่วยผลักดันหรือเป็นที่หลบภัยไม่ใช่หรือ ไปลี่ชิงมองดูซีเหลียงมั่วและยิ้มออกมา สมกับเป็นศิษย์รักของอาจารย์เสียจริง นิสัยเหมือนอาจารย์ไม่มีผิด ซีเหลียงมั่วยืนมองไปลี่ชิงที่ขยับตัวซุกเข้าใต้ผ้าห่มของนางอย่างไม่เกรงใจ ซ้ำยังถีบเตาไฟให้ความอบอุ่นของนางไปที่ปลายเตียงอีกด้วย ในเมื่ออาจารย์ก็รู้ว่าป้ายคำสั่งนั้นทำลายผู้คนมากมาย เหตุใดท่านยังต้องการมันอีก หรือท่านคิดจะใช้ป้ายนี้ใส่ร้ายบิดาข้าว่าก่อกบฏต่อราชสำนัก หญิงสาวเพิ่งนั่งลงบนเตียงก็ถูกปีศาจหน้าด้านกอดรัดไว้แนบอก แล้วใช้นิ้วพันผมนางเล่น นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่นางไม่ชอบ คนผู้นี้ชอบลูบและชอบดึงเส้นผมของนางเล่น ทำให้นางรู้สึกเหมือนตนเองเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ที่เจ้านายกำลังเกาขนให้ก็ไม่ปาน ข้าเคยบอกท่านแล้วว่า หากท่านคิดจะล้มเขา ข้าก็ไม่ขัดขวาง ตอนนี้ข้าก็แต่งงานออกมาแล้ว การให้ข้ากลับไปทำดีกับเขา ข้าจะได้ประโยชน์อะไร น้ำเสียงไปลี่ชิงขุ่นมัวไม่สบอารมณ์ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องลองใจอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้มีเป้าหมายจะเล่นงานตาแก่นั่น และไม่เกี่ยวกับอำนาจสั่งการทหาร แต่ป้ายอันนั้นมีความลับเกี่ยวกับสมบัติที่แม่ทัพหลานซ่อนเอาไว้ สิ่งที่อาจารย์ปรารถนาก็คือสิ่งนั้น ยากนักที่ไปลี่ชิงจะเอ่ยวาจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม หญิงสาวมองสีหน้าเขาอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง สมบัติอะไรหรือเจ้าคะ อาจารย์ช่วยเล่าให้ศิษย์ฟังสักหน่อยได้หรือไม่ ให้ศิษย์ได้เปิดหูเปิดตาบ้าง ซีเหลียงมัวคลี่ยิ้มอ่อนหวาน น้ำเสียงที่ถามก็ไพเราะรื่นหูนัก ทว่าไปลี่ชิงย่อมรู้ว่าเป็นรอยยิ้มที่เสแสร้ง จึงเขกหัวนางไปเบาๆ ไม่ต้องถามมาก สิ่งที่ข้าให้เจ้าทำ เจ้าย่อมได้รับผลประโยชน์อยู่แล้ว ซีเหลียงมัวยิ้มอย่างนอบน้อม ขอบคุณอาจารย์ อยู่กับไปลี่ชิงมานาน นางพบว่าเขามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง หากเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ เขาจะไม่ยอมเอ่ยคำมั่นสัญญาใดๆออกมา แต่หากเป็นเรื่องที่เขารับปาก หมายความว่าเขายอมที่จะต้องมั่นใจ9ใน10ส่วน และสามารถทำให้สำเร็จอย่างงดงามได้แน่นอน เขาเป็นคนชั่วที่มีเลวทรามต่ำช้า ไร้ยางอาย โหดเหี้ยมอำมหิต หยิ่งยโสจองหอง แต่ซีเหลียงมัวกลับรู้สึกได้ว่าการใกล้ชิดกับเขาถือเป็นเรื่องที่ไม่เลวเรื่องหนึ่ง ไปลี่ชิงจับศีรษะของซีเหลียงมัวกดลงและหัวเราะออกมา พวกเราศิษย์อาจารย์ก็แนบชิดสนิทยามค่ำคืนกันมาหลายราตรี อาจารย์รู้สึกได้ว่าลูกศิษย์กำลังหลงใหลรักใคร่ในตัวอาจารย์เพิ่มมากขึ้น ไม่สู้ พวกเรารีบเข้านอนกันเถอะ อาจารย์จะได้ช่วยตอบสนองแรงปรารถนาให้เจ้า และวันพรุ่งนี้เจ้าจะต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อปฏิบัติดูแลแต่งตัวให้อาจารย์ไปออกว่าราชการอีกด้วย ข้าไม่ได้มีแรงปรารถนาอะไรทั้งนั้น เมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้ไม่มี วันหน้าก็ไม่มี และข้าไม่ได้หลงใหลท่าน ถึงท่านจะเป็นขันทีที่งดงามยิ่งกว่าข้าก็ตาม ท่านคิดมากไปแล้ว รีบนอนซะ เจอกันตอนเช้าเจ้าค่ะ ซี่เหลียงมัวกระชากเสียงตอบอย่างไร้ความยำเกรง เพราะโมโหเจ้าคนไร้ยางอายอย่างที่สุด หญิงสาวโกรธที่เขาพูดเหมือนนางเป็นหญิงนางโลที่ทั้งวันเอาแต่คิดเรื่องปฏิบัติบุรุษ หยามกันเกินไปแล้ว ไปลี่ชิงมองหญิงสาวด้วยสีหน้าตื่นตะลึงปนประหลาดความเกรี้ยวกราดของนาง นานครู่หนึ่งก็ถอนหายใจออกอย่างเข้าอกเข้าใจ เขาลูบใบหน้าหญิงสาวด้วยความสงสารท่วมท้น ลูบใบหน้าไล้คอแล้วก็ต่ำลงไปที่หน้าอกและเอวอย่างไม่เกรงใจเจ้าของร่าง น้ำเสียงแผ่วเบาอย่างเห็นใจ น่าสงสารเหลือเกินที่เจ้าเกิดมาอัปลักษณ์ อกเล็ก เอวหนา หน้าตาดูไม่ได้ เทียบกับความงามเลิศที่มีมาแต่กำเนิดของอาจารย์แล้ว เจ้าช่างน่าเวทนาจริงๆ เอาเถอะ เจ้าก็อย่าส่องคันช่องบ่อยนักเล่า จะได้ไม่ต้องช้ำใจกับความอัปลักษณ์ของตน บรรพบุรุษเจ้าสิที่อัปลักษณ์ ซี่เหลียงมัว หน้าตาดำคล้ำทะมึน กัดฟันกรอดเพื่อข่มอารมณ์โกรธเอาไว้ จากนั้นก็กระชากผ้าห่มห่อตัวจนมิด แล้วปิดเปลือกตาแน่น แน่นอนว่าท่าทางเช่นนี้ของนางย่อมต้องถูกคนที่หลงตัวเองจนไร้หนทางเยียวยา มองว่าเป็นท่าทางเขินอายและเสียใจที่ตนเองสวย พอที่จะสู้เขาได้ วุ่นวายกันอยู่ครึ่งค่อนคืน กว่าหญิงสาวจะได้หลับ แต่พอหลับสบายไปแล้วก็ถูกเจ้าปีศาจไร้กาจบังคับให้ตื่นขึ้นมา ช่วยเขาแต่งชุดขุนนางเพื่อเข้าร่วมประชุมตอนเช้า ก่อนจากไปก็เอาแต่พร่ำรำพันว่าตนจะไม่อยู่หลายวัน คงมาเยี่ยมเยียนศิษย์รักไม่ได้ ขอให้ศิษย์รักเข้าใจความลำบากใจของเขาด้วย ซีเหลียงมั่วข่มฟันแน่น กั้นใจเพื่อไม่ให้ซัดฝ่ามือใส่เจ้าคนไร้ยางอายตรงหน้า พลันทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระพือปีกพึบพับ จากนั้นก็มีก้อนกลมสีแดงกลิ้งเข้ามา หมายถึงว่ามันบินเข้ามา เป็นเจ้านกแก้วนิสัยเสียนั่นเอง ขณะที่มันบินผ่านไปลี่ชิง มันก็ทิ้งของบางอย่างลงบนศีรษะชายหนุ่มอย่างแม่นยำ ไปลี่ชิงหยิบของชิ้นนั้นลงมาพิจารณาดู ผ้ารูปทรงแปลกตานี้ทั้งอ่อนนุ่มทั้งลื่นมือ จับแล้วรู้สึกดีเหลือเกิน นี่คืออะไร ผ้าผืนนี้ดูคล้ายเสื้อที่ยังตัดเย็บไม่เสร็จ มีทรงกลมๆโค้งๆสองลูก ด้านหนึ่งปักเป็นลายบุปผางดงามด้วยด้ายสีเงิน ช่างเป็นของเล่นที่น่าสนใจจริงๆ นี่เป็นถุงมงคลใช่หรือไม่ แต่ทำไมไม่เย็บให้เสร็จเรา แล้วจะใช้ใส่ของอย่างไร พอซีเหลืองมั่วเห็นของเล่นในมือของเขาก็รีบเข้าไปดึงกลับคืนมา อาจารย์นี่เป็นของศิษย์เองเจ้าค่ะ กว่าจะทำออกมาได้ไม่ใช่ง่าย คิดว่าถูกเจ้าเสี่ยวไปจิกเล่นจนพังเสียแล้ว ไปลี่ชิงมองผ้าประหลาดผืนนั้นอย่างสนใจไม่คลาย แล้วพยักหน้าหงึกงักอย่างเข้าใจ จากนั้นก็จ้องมองมันอีก จนกระทั่งซีเหลืองมัวแต่งตัวให้เขาเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เขาก็ยื่นมือไปหยิบผ้าผืนนั้นมาผูกไว้ ที่ผ้าคาดเอวของตน พลางหัวเราะอย่างชอบใจ อาจารย์จะรับสิ่งของนี้ไว้ เพราะเป็นของแสดงความกตัญญูจากใจศิษย์รัก พูดจบก็ยืนชื่นชมความเกรี้ยวกราดบนใบหน้าของซีเหลียงมัวครู่หนึ่ง จากนั้นก็หันหลังกลับเพื่อออกจากห้องนี้ด้วยวิชาตัวเบา แต่หญิงสาวกลับเรียกไว้ก่อน อาจารย์เก็บเสื้อผ้าของท่านกลับไปด้วย ท่านคงไม่อยากให้ใครรู้ว่าพระชายาคบชู้กับชายเถื่อนนอกตำหนักหรอกนะเจ้าคะ ไปลี่ชิงหยิบเสื้อผ้าพวกนั้นกลับคืนอย่างรวดเร็ว แล้วฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ทำไมจะไม่ได้ แม้เขาจะพูดเช่นนั้น แต่มือก็จับเสื้อผ้าพวกนั้น แล้วโยนออกไปนอกหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แล้วเสื้อผ้าพวกนั้นก็หายวับไปไม่มีตกหล่นเลยสักชิ้น เมื่อจัดการเสื้อผ้าของตนเองเรียบร้อยแล้ว เขาก็แกะของเล่นชิ้นใหม่จากเอว แล้วนำไปวางไว้บนศีรษะของตนอย่างสนุกสนาน ใช้ส่วนที่ดูคล้ายเชือก มัดยึดไว้ใต้คางอย่างพอเหมาะพอเจาะ แม้ของเล่นชิ้นนี้จะมีรูปร่างแปลกประหลาด แต่เมื่อมาอยู่บนศีรษะของผู้ที่งดงามล้มบ้านล้มเมือง ท่วงท่าสง่างามไร้ผู้เทียมทาน ก็ทำให้มันดูดีขึ้นหลายส่วน หลังจากพอใจแล้ว ไปลี่ชิงก็ทะยานตัวออกจากห้องไปด้วยสีหน้าเบิกบาน กระทั่งไปลี่ชิงลับหายไปจากสายตาแล้ว ซีเหลียงมัวก็เดินไปปิดหน้าต่างอย่างสงบ แล้วลากตัวซื่อหลิวเฟิงมานอนบนฟูกอ่อน เมื่อมั่นใจว่าพวกองครักษ์ลับที่ไปมาไร้ร่องรอยดุจวิญญาณจากนรกเหล่านั้นไม่กล้าเข้ามาสอดแนมในห้องของนางแล้ว ซีเหลียงมัวก็แสยะยิ้มอย่างอาฆาต ปีศาจเฒ่า ภายใน3 เดือนนี้องค์หญิงอย่างข้าจะสั่งสอนเจ้า ให้รู้จักการเสียหน้าให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเรียกข้าว่าซีเหลียงมั่ว ปีศาจเฒ่าเจ้าเล่ห์นั้นชอบกลั่นแกล้งนางรังแกนางเป็นประจำ วันนี้ก็ยังแย่งชิงของที่นางจำเป็นต้องใช้ไปอีก ตั้งแต่เห็นเขาสนใจของเล่นชิ้นใหม่หญิงสาวก็วางแผนไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว คอยดูเถอะ คราวนี้เขาจะต้องโดนเอาคืนซะบ้าง เช้าวันต่อมา พอซีเหลียงมัวตื่นนอนก็เรียกให้ไปอี้กับป้าไปเข้ามาพบ จากนั้นก็สั่งให้ทั้งสองรีบนำแบบเสื้อชั้นในไปยังหอจรัสแคว้น เพื่อร่วมมือกับโรงทอ เร่งตัดเย็บเสื้อชั้นในออกมาให้เหมือนต้นฉบับ10,000 ตัว แล้วนำไปขายที่หอนางโรม กำหนดให้ขายหมดภายใน3 เดือน ต่อให้ขายต่ำกว่าราคาทุนก็ขาย เป้าหมายคือสตรีในเมืองหลวงต้องใช้เสื้อชั้นในนี้ทุกคน ไปอี้กับป้าไปรีบไปทำตามคำสั่งทันที จึงไม่ทันเห็นรอยยิ้มมีเล่ห์ในของเจ้านาย ส่วนซื่อหลิวเฟิงก็ตื่นมาด้วยอาการเจ็บปวดตามเนื้อตัวหลายจุด เขารู้สึกว่าราวกับเมื่อคืนนี้วิญญาณของตนถูกแช่แข็งไปแล้วไม่เข้าใจว่าการได้นอนกอดสาวงามเหตุใดจึงได้ตื่นขึ้นมาด้วยความทรมานเช่นนี้ ซีเหลียงมัวมองสีหน้าสงสัยของอีกฝ่ายโดยไม่พูดอะไร หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จ ทั้งคู่ก็เดินทางไปยังจวนจิ้งกัวกง ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้ว บนต้นสนต้นใหญ่ยังคงหลงเหลือร่องรอยของหิมะอยู่บนคาคบไม้ขาวโพลน ยามลมพัดเย็นพัดผ่านทำให้ปุยขาวของหิมะกระจายล่องลอยก่อนจะร่วงหล่นสู่พื้น แสงตะวันอันอบอุ่นทอประกายอยู่อีกด้านหนึ่งของขอบฟ้า ส่องกระทบเหล่าปุยหิมะจนเกิดเป็นประกายแสงสะท้อนงดงามบริสุทธิ์ ทั่วทั้งเมืองหลวงเวลานี้มีแต่หิมะปกคลุม เหล่าทหารและมือปราบออกมาช่วยกันกวาดหิมะที่ถมสูงตามท้องถนน ทั้งถนนจูเฉียว ไปหู และเซเวียนอู ชิงหลง ถนนสี่เส้นนี้ที่เป็นที่อาศัยอยู่ของเหล่าขุนนางชั้นสูง และตระกูลใหญ่มากมาย หากผู้สูงส่งเหล่านี้เดินฝ่ากองหิมะแล้วแข้งขาอ่อน หกล้มกระดูกหักขึ้นมาจะเข้าร่วมประชุมในท้องพระโรงตอนเช้าไม่ได้ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที รถม้าคันสวยทำจากไม้แดงมีกระดิ่งห้อยระย้ารอบคันจำนวน3 คันกำลังแล่นไปตามถนนที่กวาดหิมะออกแล้ว เสียงกระทบกันของกระดิ่งดังตลอดทาง เรียกความสนใจจากสายตาทุกคู่ที่อยู่บนถนนให้หันมามอง หิมะตกหนักมา3 วันติด พอวันนี้คุณหนูเดินทางกลับจวนท้องฟ้าก็สดใส ช่างดียิ่งนัก ไปเจินที่นั่งอยู่ด้านหน้ารถม้าเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่อยู่ไกลออกไป วันนี้สาวใช้อยู่ในชุดใหม่สีขาวละเอียดประหนึ่งขนกระต่าย พร้อมกระโปรงยาว เข้ากับใบหน้ารูปไข่ของนางนัก ดวงตากลมโต ปากเล็กอิ่มเอิบ ดูไปแล้วช่างน่ารักเหมือนกระต่ายขาวไม่มีผิด บ่าวรับใช้หนุ่มน้อยคนหนึ่งที่เดินอยู่ด้านข้างรถม้า เขามีอายุราว 13-14 ปี ใบหน้าเหมือนตุ๊กตา เงยหน้ามองดูไปเจินแล้วเอ่ยชื่นชม พี่เจินใส่ชุดใหม่ สวยมากเลยขอรับ ไปอี้ที่ออกมาจากนอกรถม้า เก็บของขวัญอีกคันหนึ่ง ได้ยินบ่าวรับใช้หนุ่มน้อยเอ่ยเช่นนั้น ก็มองตามสายตาชื่นชมของเขาแล้วหัวเราะขึ้นมา เสี่ยวลิ่วจื่อ พี่เจินของเจ้าสวยแล้วข้าล่ะ ไปอี้มีใบหน้ารูปไข่ห่าน หางคิ้วและดวงตาสง่างามสะสวย ท่าทีอบอุ่นสุขุมและมีความสามารถ ต่างจากไปหลุยที่งดงามมีเสน่ห์ และไปเจินที่ดูน่ารักชดช้อย เสี่ยวลิ่วจือหันมองไปอี้ จากนั้นก็เผยใบหน้าแดงก่ำออกมา เพียงไม่นานก็เบนสายตาหลบอย่างเขินอาย คำพูดติดๆขัดๆ พี่อี้ก็ย่อมต้องสวยมากขอรับ ไปอี้หัวเราะชอบใจ แล้วโยนถุงกระดาษใบหนึ่งให้บ่าวรับใช้หนุ่มน้อย เช้านี้เห็นเจ้าขยันขันแข็งจัดรถม้าไม่หยุด ไม่เห็นเจ้าไปกินข้าวกับคนอื่นๆ เอ้า กินซะ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องหิวตายแน่ เสี่ยวลิ่วจือรีบคว้าไว้ทันที พอเปิดออกก็เห็นว่าด้านในเป็นขนมแป้งทอดที่ยังมีควันร้อน ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายเป็นที่สุด เขาหันไปยิ้มกว้างให้ไปอี้อย่างดีใจ ขอบคุณพี่อี้ พูดจบมือหนึ่งก็จับเชือกบังคับม้า อีกมือหนึ่งก็แกะขนมแป้งทอดกิน เจ้าเด็กน้อย กินช้าหน่อยก็ไม่มีใครคิดจะแย่งเจ้ากินหรอก ไปอี้ยกยิ้มปุมปาก ขณะที่ไปเจินมองดูคนทั้งสองก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดวงตาดำขลับกลมโตหรี่ลง แล้วยื่นมือไปดึงหูของเสี่ยวลิ่วจือ เจ้าหน้าตุ๊กตาโชคดีไม่เบานะ ได้กินขนมแป้งทอดของไปอี้ด้วย ข้าขอร้องแทบตายให้นางทำให้ข้ากินสักชิ้น นางก็ไม่ยอม ตอนนี้ข้าอยากกินขนมนี้บ้างจะทำอย่างไรดีล่ะ พอเสี่ยวลิ่วจือถูกดึงหู ใบหน้าพลันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนกับก้นลิง แล้วอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร พี่สาวที่แสนดีอย่าดึงหูของข้าอีกเลย ข้าเจ็บไปหมดแล้ว ไว้ข้าจะช่วยขอร้องให้พี่อี้ทำให้พี่เจินกินบ้างนะ ปล่อยหูข้าเถอะครับ ใบหน้าของไปอี้แดงละเลื่อ ชี้นิ้วไปยังไปเจินแล้วตำหนิเก้อเขิน เจ้าก็เหลือเกิน พูดจามีลับลมคมในแล้วคิดจะกินอะไรอีก ฝันไปเถอะ สองสาวใช้ของตำหนักเต๋ออ๋องเข้ามาร่วมหยอกล้อด้วย พอพวกสาวใช้เห็นบ่าวรับใช้ที่มีใบหน้าเหมือนตุ๊กตาใบหน้าแดงก่ำอย่างเขินอาย ก็พากันหัวเราะเสียงดังอย่างสนุกสนาน แม้แต่ไปดุยก็ยังเลิกผ้าม่านชะโงกหน้าออกมาจากรถม้าของซี่เหลียงมัว ร่วมวงล้อเลียนด้วย พวกเจ้าระวังไว้หน่อยนะ ถ้าแกล้งจนเสี่ยวเลี้ยวจือร้องไห้จะต้องโดนไปอี้เอาแส้ฟาดแน่ พูดจบก็รู้สึกว่ามีดวงตาคมกริบคู่หนึ่งจ้องมองอยู่ พอหันไปมองก็สบสายตาเข้ากับบ่าวรับใช้ตัวปลอมคนหนึ่ง ไปรุ่ยพันหน้าแดงก่ำขึ้น ลมหายใจหอมทียังตื่นตระหนก แล้วรีบเบือนหน้าหนีไปอีกทาง บ่าวรับใช้ตัวปลอมก็คือเมยชี เขามองท่าทีของไปหลุยแล้วก็คิดทบทวนถึงเรื่องที่พี่น้องในหมวยเหมยปูสั่งสอนกันมา 1. หากสตรีบอกว่าไม่เอา ก็คือเอา บอกว่าไม่ก็คือใช่ จดจำไว้ว่าคำพวกนี้ต้องสลับความหมายกัน 2. สตรีชื่นชอบของที่มีประกายแวววาว แวววับ อย่างเช่น ทองคำ แร่เงิน อัญมณี ไข่มุกและเครื่องประดับต่างๆ ดังนั้นจงให้ของพวกนี้แก่พวกนาง พวกนางจะเชื่องและว่านอนสอนง่ายเหมือนแมวตัวน้อยไม่มีผิดเพี้ยน และจะยอมให้บุรุษได้สมอารมณ์ปรารถนาตามใจชอบ เหมยชีไม่ได้คิดอยากจะสมอารมณ์ปรารถนาอะไรกับไปรุ่ย เขาคิดแค่จะแต่งงานกับนาง รับผิดชอบนาง ทว่าอีกฝ่ายก็เอาแต่หนีหน้า จุดนี้ทำให้เขาไม่สบายใจ หลังจากใคร่ครวญดีแล้วก็มองไปรุยอย่างหมายมาด และตัดสินใจว่าจะทำตามคำสั่งสอนสองข้อนั้น ไปลุยรู้สึกว่ามีความน่ากลัวแปลกประหลาดอยู่ด้านหลัง นางรู้สึกเย็นวาบจนรู้สึกสั่นไปทั้งตัว หลังจากกลับจากวังหลวงซี่เหลียงมัวก็จับตัวสาวใช้คนสนิทมาสอบถามที่มาที่ไป ไปรุยงึกอักอักตอนเล่าเหตุการณ์ที่หนีมาจากเขาชิวซาน แต่พอถึงเรื่องที่เหมยชีขอแต่งงาน ก็ดูมีท่าทีแง่งอนแปลกๆ ซี่เหลียงมัวเข้าใจดีว่าสตรีมักจะมีความผูกพันแปลกประหลาดกับบุรุษที่สัมผัสตนเป็นคนแรก และพื้นนิสัยไปโรยเป็นคนสดใสใจดี แต่ไม่ประสาเชี่ยวชาญโรค คาดว่าความรู้สึกของนางที่มีต่อเหมยชีคงทั้งรักทั้งแค้นปนเปกันไป ซีเหลียงมัวเคยคุยเรื่องนี้กับไปลี่ชิง จึงได้รู้ว่าเขาตั้งใจจะส่งเหมยชีและเหมยหลิวให้มาคุ้มครองนางอยู่แล้ว โดยให้บอกทุกคนว่าเป็นหน่วยอารักขาที่ซีเหลียงมัวว่าจ้างมาเอง เพื่อตบตาทุกคนไม่ให้คิดว่าหน่วยซือหลี่เจียนเกี่ยวข้องกับหญิงสาว สำหรับเรื่องเหมยชีกับไปรุ่ย เขาก็ไม่ขัดข้อง และยินดีจะเป็นเทพอุ้มสมให้อย่างดี จังหวะนั้นรถม้าก็โยกแรงหนึ่งครั้ง ถึงแล้วหรือ ซือหลิวเฟิงกึ่งนอนกึ่งนั่ง เปิดเปลือกตาขึ้นครึ่งหนึ่ง เอ่ยถามอย่างเหน็ดเหนื่อย ซีเหลียงมัวตอบเสียงอ่อนโยน ยังไม่ถึงเจ้าค่ะ เพียงแต่ล้อรถม้าตกหลุมเล็กน้อย ท่านอ๋องดูไม่ค่อยสบายเลย กลับตำหนักก่อนดีหรือไม่เจ้าคะ ซื่อหลิวเฟิงส่ายหน้าพลางจับมือซีเหลียงมัวเอาไว้ น้ำเสียงอบอุ่น มั่วเอ๋อ วันนี้เป็นวันกลับบ้านเดิมของเจ้า นอกเสียจากว่าข้าจะเดินไม่ได้ มิเช่นนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็จะกลับจวนไปกับเจ้าแน่นอน จะไม่ยอมให้คนนอกปล่อยข่าวว่าข้าปฏิบัติไม่ดีต่อพระชายาที่รักของข้าอย่างเด็ดขาด ซีเหลียงมัวก้มหน้าอย่างเขินอาย น้ำเสียงแผ่วเบา ข้ารู้แล้วว่าท่านอ๋องน้อยใส่ใจข้ามากเหลือเกิน ถ้าอย่างไรตอนนี้ท่านอ๋องน้อยพักเสียหน่อยเถิดนะเจ้าคะ พอถึงจวนแล้วข้าจะตามหมอมาตรวจอาการให้ หลังจากดูแลซื่อหลิวเฟิงหลับตาพักผ่อนแล้ว ซีเหลียงมัวก็แสยะยิ้ม พระชายาที่รักอย่างนั้นหรือ หากเขาไม่ปรารถนาของบางอย่างจากนาง จะยอมลำบากนั่งรถม้าทั้งที่ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเช่นนี้หรือ เดิมนางเคยคิดว่าซื่อหลิวเฟิงและตำหนักเต๋ออ๋องน่าจะเป็นที่พักพิงให้นางได้อยู่อย่างสงบ สุดท้ายนางกลับมองผิดไปมากจริงๆ ยิ่งคิดถึงตอนก่อนที่จะแต่งงาน ไปลี่ชิงเคยถามย้ำอยู่หลายครั้งว่านางจะแต่งว่าเจ้าปีศาจตนนั้น รู้ลึก รู้ดี ถึงความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในตำหนักเต๋ออ๋อง แต่กลับไม่บอกนางสักคำ วันนี้จวนจิ้งกัวกงประดับโคมไฟสวยงาม หน้าประตูสีแดงมีคนยืนรออยู่จำนวนหนึ่ง บุรุษมีนายท่าน รองยืน ส่วนสตรีก็มีอาสะใภ้สาม หลี่ฮูหยินเป็นผู้นำ พวกเขากำลังชะเง้อรอคอยรถม้าจากตำหนักเต๋ออ๋อง ผู้คนตรงนั้นล้วนแต่งกายสีสันสดใส ใบหน้ายิ้มแย้ม พอมองเห็นรถม้าเข้ามาใกล้ ก็มีบ่าวรับใช้วิ่งเข้าไปในจวนจิ้งกัวกง พลางตะโกนเสียงดัง พระชายากลับจวนแล้ว พระชายากลับจวนแล้ว สิ้นเสียงก็มีบ่าวอีกคนจุดประทัดขึ้นรับทันที ประทัดสีแดงหมายถึงความยินดี ไม่นานพวกบ่าวรับใช้ก็เข้ามายืนล้อมนายท่านรองกับลีฮูหยินเพื่อรอรถม้าของตำหนักเต๋ออ๋อง แม้ตำหนักเต๋ออ๋องจะไม่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์เท่าสมัยที่อดีตเต๋ออ๋องยังมีชีวิตอยู่ ทว่าตำแหน่งนั้นก็ยังสูงส่งมีศักดิ์เทียบเท่ากับจวนจิ้งกั๋วกงในปัจจุบัน จิ้งกั๋วกงจึงไม่จำเป็นต้องออกมายืนรอรับ เพียงนั่งรออยู่ด้านในเพื่อให้ซื่อหลิวเฟิงเข้าไปคารวะเขาในฐานะพ่อตา ส่วนนายท่านสามออกไปนอกเมืองหลวงยังไม่กลับ นายท่านรองที่มีตำแหน่งเป็นขุนนางขั้นสามย่อมต้องออกมาต้อนรับ เมื่อรถม้าสามคันจากตำหนักเตออ๋องมาถึง นอกจากรถม้าของซี่เหลียงมั่วกับไปรุ่ยแล้ว บ่าวรับใช้ก็ล้วนมายืนอยู่ข้างรถม้ากันหมด คนที่เดินนำหน้าก็คือไปอี้กับไปเจิน พอมาถึงก็ยอบกายคำนับนายท่านรองกับลีฮูหยินอย่างมีมารยาท คารวะนายท่านรอง คารวะลีฮูหยินเจ้าค่ะ นายท่านรองพยักหน้ารับอย่างยินดี พร้อมกับแอบคิดในใจว่าบรรดาสาวใช้ที่ติดตามซี่เหลียงมั่วไป ยังจำได้ว่าตนเองเคยอยู่จวนจิ้งโกกงมาก่อน ลีฮูหยินก็ยิ้มรับอย่างจริงใจ ยื่นมือออกไปประคองพวกนาง พาพวกข้าไปประคองพระชายาเร็วเข้า ผ้าม่านของรถม้าที่ทำจากไม้แดง งามสง่าคันกลางค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นใบหน้างดงามหยดย้อยของซี่เหลียงมั่วโผล่ออกมา หญิงสาวกล่าวกับผู้อาวุโสทั้งสองอย่างนอบน้อม ท่านอารอง อาสะใภ้สาม ท่านอ๋องน้อยเป็นหวัดเพราะลมหนาว ตอนนี้ยังนอนหลับอยู่ ก่อนหน้านี้ข้าส่งบ่าวมารายงานพวกท่านไว้แล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวปฏิบัติดูแลท่านอ๋องน้อยก่อนนะเจ้าคะ แล้วจะออกมาคารวะผู้อาวุโสในตระกูลภายหลัง นายท่านรองกับหลีฮูหยินต่างก็คิดไม่ถึงว่าท่านอ๋องน้อยจะเป็นหวัดรุนแรงขนาดนี้ โชคดีที่บ่าวของตำหนักเตอออกมาแจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าแล้ว พวกเขาจึงสั่งให้เอาธรณีประตูออก เพื่อให้รถม้าวิ่งเข้าไปในจวนได้ หลังจากได้ยินคำพูดของซีเหลียงมั่ว กลุ่มคนที่มายืนรอต้อนรับก็เปิดทางให้รถม้าจากตำหนักเตออ๋องวิ่งเข้าไปในจวน เสียงหัวแส้ม้าดังขึ้น ซี่เหลียงมั่วปิดผ้าม่านรถม้าลง กำลังคิดจะปลุกซื่อหลิวเฟิงให้รู้สึกตัว จู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง พร้อมกับประตูรถม้าถูกกระแทกอย่างแรง ตูม สิ้นเสียงระเบิด เจ้าม้าสีแดงพุทราที่ลากรถม้าของซื่อหลิวเฟิงกับซีเหลียงมั่วก็ตื่นตกใจจนควบคุมไม่อยู่ วิ่งเตลิดเข้าไปในจวนทันที แย่แล้ว รถม้าเตลิดเข้าไปแล้ว พระชายากับท่านอ๋องน้อยยังอยู่ในรถม้า องค์หญิง บรรดาบ่าวรับใช้ถูกม้าที่ตื่นตกใจวิ่งชนล้มระเนระนาดอยู่บนพื้น บางคนบาดเจ็บเล็กน้อย ก็นอนร้องโอดโอย บางคนเจ็บหนักกระอักเลือดออกมากองโต ซี่เหลืองมัวนั่งอยู่ใกล้ประตูรถม้า พอมาวิ่งควบสุดแรงเพราะตื่นตระหนก รถม้าก็โยกโคลงรุนแรง ร่างหญิงสาวลอยกระแทกเข้ากับประตูรถม้าเต็มแรง เมื่อประตูรถม้าถูกกระแทก ก็เปิดออกพร้อมกับร่างหญิงสาวที่ถูกแรงกระแทกเหวี่ยงออกมา